องค์หนึ่งพร้อมส่งสภาพสวยสมบูรณ์เลยครับ พญาครุฑองค์ใหญ่ฮะ ไซส์กว้างสูงเจ็ดสิบเซนครับองค์นี้ มีท่านใดสนใจรับรับได้นะครับ สั่งวันนี้ส่งพรุ่งนี้ได้เลยครับ ของสะสมหลากหลายรายการครับ นี่อย่างหลวงปู่สุขนี่ ออกจากวัดมีกล่องมาให้เลขสี่ศูนย์หก หลวงปู่สุของค์ยืนเนี่ยครับเปิดอยู่หมื่นห้า นี่ครับมีพระโบราณอย่างเงี้ยพระพิฆเนศ เนื้อระฆังนะครับองค์ใหญ่ องค์นี้เป็นพระพิฆเนศเนื้อระฆังองค์ใหญ่ครับปีสองพันห้าร้อย น้ำหนักหลายกิโลครับองค์นี้องค์นี้เปิดอยู่สองหมื่นสองพันครับจัดส่งฟรีครับ แล้วก็มีองค์ยืนนี่เป็นเนื้อสำริดครับรุ่นสำสำเร็จสมปรารถนาองค์ยืนนี่เปิดอยู่ เก้าพันห้าร้อย เนื้อสำริดเก่าครับ เลขหนึ่งหนึ่งสี่สองห้าครับ แล้วก็องค์นี้เป็นพระพิฆเนศโบราณครับ เนื้อสำริดครับองค์นี้เปิดอยู่ หมื่นสองพัน ครับ จะส่งฟรีครับมีพี่ท่านใดสนใจรับรับได้นะครับสินค้าพร้อมส่งเลยครับผมสภาพสวยสมบูรณ์ครับ อย่างซุ้มพญาครุฑนี่อันนี้เป็นครุฑติดซุ้มองค์ใหญ่ครับ ขนาดกว้างแปดสิบเซนครับสูงหนึ่งเมตร สภาพแขวนครับแขวนหน้าบริษัทหน้าองค์กรนี้ครับเอาไว้ต้อนรับแขกได้ครับบูชาเป็นสิริมงคลครับ ช่วยหนุนค้าขายครับทำกิจการ ซุ้มครุฑนี่เปิดอยู่หมื่นหนึ่งครับ รวมส่งครับมีของแถมทุกรายการนะครับ ท่านใดสนใจรับรับได้นะครับรายการนี้ พร้อมส่งครับสภาพสวยสมบูรณ์ครับซุ้มครุฑ รายการนี้เป็นพระ เทพ เทพเจ้าทันใจครับเป็นไม้แกะสลักนะครับ องค์ขวาจะเป็นไม้พยุงครับ ถือไม้เท้านะครับเวลาบูชานี่เอาหน้าผากไปจิ้มขอพรได้ครับ เนี่ยจะมีอยู่อย่างละองค์ครับเป็นของพม่าเก่าเดิมแท้ครับ อย่างไม้พยุงองค์นี้เปิดอยู่ หกพันห้าร้อย ครับรวมส่งครับผม มีพี่ท่านใดสนใจรับรับได้นะครับพิมพ์รับได้ครับหรือกดติดตามเข้ามาทักข้อความหลังบ้านได้ครับ องค์นี้พร้อมส่งสภาพสมบูรณ์ครับ องค์นี้เป็นองค์ทำสีครับเป็นเทพเจ้าทันใจเหมือนกันครับ ของพม่าครับ องค์นี้ก็เปิดบูชาเหมือนกันครับองค์ละ หกพันห้าร้อย ครับราคาเดียวกันครับ จัดส่งฟรีครับ มีใครสนใจรับรับได้นะครับ นะครับพร้อมส่งครับ ด้านหลังจะมีพญาครุฑ ครุฑสารเก่าครับหน้าดุองค์นี้ไซส์หกสิบห้าเซนครับ เปิดอยู่ เจ็ดพันห้าร้อย นะครับองค์ใหญ่ ผ่านพิธีแล้วครับปิดทองเรียบร้อยพร้อมบูชาได้เลยครับองค์ใหญ่เปิดอยู่ เจ็ดพันห้าร้อย จัดส่งฟรีนะครับท่านใดสนใจรับรับได้ครับ นะครับแล้วก็องค์นี้เป็นพญาครุฑ รัชกาลเก่านะครับองค์นี้ไซส์ห้าสิบเซน สภาพสมบูรณ์ครับพร้อมแขวนเป็นหล่อครึ่งองค์